คะ ตอนนี้ค่ะ คันกั้นน้ำคลองเจ้าเจ็ดแตกแล้วนะคะ ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ สั่งเร่งเลยให้ซ่อมเป็นการด่วนค่ะ แล้วก็ยอมรับด้วยนะ บอกช่วงนี้มันติดช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันคุณอ๋องคุณผู้ชมคะ
ฮะ
ก่อนจะเลือกตั้งก็ทำให้เข้าไปลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนกันแบบไม่เต็มที่นะคะ รัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชาค่ะ พูดถึงกรณีคันกั้นน้ำคลองเจ้าเจ็ดที่จังหวัดอยุธยาแล้วมันแตกเนี่ยนะคะ บอกตอนนี้กระทบเลยค่ะ กระทบเป็นวงกว้างพื้นที่บริเวณทุ่งเจ้าเจ็ดลักษณะของน้ำเนี่ยจะไหลในแนวดิ่ง ไม่ได้ออกทางขวาง หรือว่าทางทิศตะวันตกนะคะ ซึ่งเหนือพื้นที่ทุ่งเจ้าเจ็ดอันนี้เป็นทุ่งผักไห่ค่ะ ตอนนี้ปริมาณน้ำมันเกินความจุไปร้อยละห้าสิบแล้ว แล้วท้ายที่สุดมันจะทะลักเข้าไปสู่ทุ่งเจ้าเจ็ดนะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่าใกล้เต็มความจุเต็มทีแล้วค่ะ จะลามไปยังทุ่งสองพี่น้องอำเภอบางปลามาด้วย คือมันเหลือปริมาณจากตลิ่งราวๆยี่สิบเซนเท่านั้นเองนะคะ คือสภาพแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปีหกสี่เลยค่ะ ทำให้ประชาชนเดือดร้อนอย่างหนัก ตอนนี้ก็เลยฝากไปยังกรมชลประทานนะคะ ให้เร่งแก้ไขปัญหาคันกั้นบริเวณคลองเจ้าเจ็ด คือมันแตกไปแล้วแตกไปนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงด้วยนะคะ ซึ่งตามรายงานเนี่ยมีอัตราการทะลักราวๆหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ตอนนี้เนี่ยมันทะลักไปแล้วกว่าหลายแสนคิวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่มากทีเดียวค่ะ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ตอนนี้ก็มีการประสานงานกับทางจังหวัดนะคะ ทั้งสุพรรณบุรีด้วยรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็หน่วยงานต่างๆในพื้นที่ คือเร่งประสานงานกัน รัฐมนตรียอมรับเลยนะ เสียดาย คืออยู่ในช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งที่กกต.กำหนดเอาไว้ ก็เลยทำให้สสหลายคนเนี่ยไม่สามารถลงไปช่วยพี่น้องประชาชนได้แบบเต็มที่ค่ะ
ฮะ เออก็ แหมมันลำบากหมดนะท่านผู้ชมฮะตกแบบนี้แล้วคือเขาก็ต้องการความช่วยเหลือด้วยแต่ดันมาติดเรื่องเกณฑ์แบบนี้อีกคือจริงๆเขาก็อยากช่วยแหละแต่ถ้าช่วยแล้วมันผิดกฎกกต
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ลำบากตอนเลือกตั้งกันอีกเนี่ยนะครับ ที่กาฬสินธุ์อ่ะนี่ก็หนักฮะท่านผู้ชมครับพนังขาดวันก่อนเราก็เล่าไปแล้วนะก็บอกว่าขอเวลา